ทางศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองชุมพรนะครับโดยท่านวิสาภูเส
กับทางเทศบาลเมืองชุมพรมาโดยตลอดค่ะ
ครับก็จะมี
แล้วก็อันนี้ในส่วนของ
ของสาธารณสุขจังหวัดชุมพร
สาธารณ ซึ่งศูนย์แห่งนี้เนี่ยคนนะคะได้ไปใช้สองเส้นการนวดประคบการแช่เท้าท่านนายกเป็นไงคะเรามีศูนย์ธาราบำบัดเทศบาลเมืองข้อเข่าเสื่อม แขนขากระเดี่ยวไม่ค่อยแข็งแรงไปออกกำลังกายในสระค่ะ แล้วก็จากการแนะนำในการลงสระครั้งแรกแล้วก็ข้อปฏิบัติแล้วก็ สาไทยนะคะอันนี้คือในส่วนของธาราบำบัดเทศบาลเมืองชุมพรนี่ในส่วนของพิธีกรก็เป็นไปออกกำลังกายในน้ำเหมือนกันนะคะ ค่ะ
ที่เปิดศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองชุมพรเป็นลำดับไปครับ
แออัดนะคะของพี่น้องประชาชนที่ไปใช้บริการที่
ในเรื่องของการบริการสาธารณสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นนโยบายนะครับในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองชุมพรนะครับในขณะนี้บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองชุมพรแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะได้เข้าสู่พิธีเปิดศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองชุมพรนะครับในเบื้องต้นก็จะได้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองชุมพรนะครับ
ใช่แล้วนะคะนอกจากท่านนายกศรีชัยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาแล้ว แล้วก็พนักงานเทศบาลเมืองชุมพรที่ช่วยกันดำเนินงานขับเคลื่อนนะคะเพื่อที่จะมีการลงทะเบียนด้านหน้า
ครับ
แล้วก็อาจจะอยู่นอกงบประมาณที่เราไม่สามารถซื้อได้นะคะก็จะมาการเมืองชุมพรแห่งนี้ก็จะ
ครับ ก็ตามกำลังใจให้พี่น้องประชาชนจังหวัดชุมพรครับ
แพทย์นะคะซึ่งศูนย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ส่วนหนึ่งก็ซื้อโดยเงินงบประมาณศูนย์เทศบาลเมืองชุมพรแห่งนี้เนี่ยเก็บอุปกรณ์
กำลังใจหรือว่านอกเหนือจากการสนับสนุนที่เราท่านทั้งหลายมีให้นะครับในส่วนราชการนะครับส่วนราชการต่างๆนะครับก็ให้การสนับสนุนนะครับที่ด้านหน้าประรำพิธีนะครับแล้วก็ได้ร่วมรับรู้รับทราบ
คุณพนัสสุภมงคลชัยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชุมพรนะคะนายไพศาลพิ
กระทำประนมมือพร้อมกันนะครับ เครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเมหิสกา สว่างแทงไว้ดีแล้วอิเมหิสกาเรหิตังธัมมังเหล่านี้ สุปฏิปันโนสังฆังสรณังคัจฉามิ
ถ่ายให้มันเปลืองถ่านไม่งั้นเนี่ยมันไม่เห็นรูปสักที
ครับในลำดับนี้นะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติและลำดับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ9ท่านนะครับถวาย
แล้วมอบให้ผม3 คันอย่าลืม
โอ้ย โอ้ย
ครับขอเรียนเชิญนะครับ รบกวนรอสักครู่นะครับรบกวนรอสักครู่ครับ พยุทธอำเภอเมืองชุมพรวัดเขาดินนะครับประธานสงฆ์เจิมอาคารในลำดับต่อไปนะครับ ลำดับนี้อาราธนาพระคุณเจ้าอนุโมทนาครับ
ยะถาวาริวะหาปูราปาริปูเรนติสังฆรังเอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปันตุสัมปโน โก วินันตตุ
นายกเทศมนตรีเมืองชุมพรได้
จังหวัดชุมพรที่เคารพและผมในนามเทศบาลเมืองชุมพร ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดอาคารศูนย์บริการสาธารณสุข เทศบาลเมืองชุมพรแห่งใหม่ในวันนี้ บทบาทหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพ ควบคุมโรคป้องกันโรคการตรวจวินิจฉัยโรคการรักษาพยาบาลและการภาพปฐมภูมิที่สอดคล้องกับลักษณะของผู้รับบริการ 60,000 บาท การให้บริการประกอบด้วยคลินิกรักษาโรคทั่วไป คลินิกโรคกระดูกและก็คลินิกโรคเรื้อรัง คลินิกเขต สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองชุมพร พัฒนาสังคมและความหวังโดยที่กรุงเทพไชน่าทาวน์ บริจาครถเข็นนั่งผู้ป่วยศูนย์บริการแห่งนี้แห่งใหม่นี้เปิดให้บริการ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับท่านนายกศรีชัยวีระนรพนิชนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรท่านสุรพงษ์ มากอำไพนะครับท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรนะครับท่านอารมณ์ร่มเย็นนะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร ท่านนายแพทย์สัญชัยนาคพันธ์นะครับรองผู้อำนวยการชุมพรโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับคุณณัฐวรรณ ไสยบุตรนะครับประธานคณะกรรมการจริยธรรมจังหวัดชุมพรท่านผู้แทนเรา เทศบาลเมืองชุมพรแห่งใหม่วันนี้นะครับ ต้องขอบคุณทางเทศบาลเมืองชุมพรนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งใหม่ของเทศบาลเมืองชุมพรในวันนี้นะครับซึ่งผมกราบเรียนด้วยความ ชื่นชมนะครับว่ายินดีและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะยิ่งเทศบาลเมืองชุมพรนะครับเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับท่านทราบดีนะครับว่าตอนนี้ทั้งประเทศไทยเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทศบาลเมืองชุมพรเนี่ย เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับมี คนที่มีอายุมากเป็นผู้สูงอายุนะครับอย่างที่อยู่ด้านหน้าผมนี่นะครับน่าจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับลูกๆหลานๆเบาใจนะครับว่ามีคนมาช่วยดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับไว้คอยดู คนที่เป็นหลอดเลือดสมองซึ่งทุกท่านทราบดีนะครับว่าถ้าเป็นเนี่ยไปแป๊บเดียวเลยนะครับและถ้ามีเครื่องมือมากขึ้นยังดูแลเรื่องในเส้นเลือดหัวใจต่างๆได้นะครับอันนี้ก็ ที่โรงพยาบาลชุมพรเขตรมศักดิ์ทำศูนย์หลอดเลือดเมืองชุมพรแห่งใหม่แล้ววันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มีเกียรติเป็นส่วนครับ
ครับขอบพระคุณครับและในลำดับนี้นะครับท่านพิธา ภูสิรินัทผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับก็จะได้ครับได้ร่วมมอบผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะครับซึ่งมีความจำเป็นนะครับแล้วก็ผ้ารองผ้าซับนะครับผ้าซับผ้ารองซับนะครับ
รองซับค่ะรองซับค่ะใช่ค่ะในวันนี้นะคะ
ครับในนามของเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงความยินดีนะคะในฐานะที่เทศบาลเมืองชุมพรโดยท่านนายกศรีชัยวีระนรพานิชนะคะได้เพื่อที่จะรองรับพี่น้องประชาชนให้มาใช้บริการนะคะภายในเขตเทศบาลเมืองชุมพรที่ศูนย์บริการแห่งนี้ค่ะแล้วก็เพื่อที่จะลดความ
ครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะบริษัทโตโยต้าคุณฉัตรชัยวรเดชากุลค่ะร้านคลังวิทยาและครอบครัวค่ะ ลำดับต่อไปนะคะชมรมโผเล้งจังหวัดชุมพรค่ะ ประพันธ์วิทยุและครอบครัวค่ะ170 ตารางวาด้วยกันนะคะ